สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ บรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่น้อง มื้อนี้ แม่อ้อเพิ่นจัดให้ครับ <laughs> ตำซั้วข้าวปุ้นแล้วพี่น้องเอ้ยมานี่พูดนะครับตำซั้วใส่บักฮุงครับ ใส่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเส้นเหนียวครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกงานครับ ในต้มไข่ครับพี่น้อง ต้มไข่4หน่วยพี่น้องเอ้ยพี่ ต้มไข่4หน่วยผักแก้มเก่ามียังครับนี่กะลำจักหน่อยครับโมเน้นผักพี่น้องมันนี่ โอ้น้ำลายแตก เน้น ข้าวปุ้นแซ่บๆลองสูตรน้ำที่หมูดู ฮะ รสชาติบ้านๆครับพี่น้อง ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่เขารับชมและก็กดติดตามทางช่องของ ลูกชายคนโต channel ครับผมครับ มาพี่น้องมาหมดนี่ นำเลยครับ ซั้วข้าวปุ้นพี่น้องซั้วข้าวปุ้น บรรยากาศหนาวๆครับช่วงนี้ครับพี่น้อง หนาวแล้วมื้อนี้อากาศเย็นครับตกแรงมากอากาศ โอ้เย็น มาครับมา ตำซั้วข้าวปุ้น พอดี เขือครับ ไข่ต้มพี่น้อง ไข่ต้มแกงเผ็ด อร่ำนะ บ่ตำเผ็ดหลายครับ เผ็ดหลายมันกินยาก มื้อนี้มีอ้อมากินนะครับ คุณจันให้ หลังจากคลิปแล้วที่แล้วครับ กินใน ข้าวปุ้น น้ำปลาป่นครับคลิปนี้มา ตำซั้วครับพี่น้อง ของมัก ไข่ครับต้มไข่ กระลำหวานเนาะ ต้มไข่ซิมเลยครับพี่น้อง ไข่ต้ม ของมัก ข้าวปุ้น เผ็ดๆจักหน้อยครับบรรยากาศมันหนาว เนื้อข้าวปุ้นโอ้เส้นเหนียวนุ่มครับ ข้าวปุ้น3 มัดครับมื้อนี้ บ่ใส่หลาย ย่านกินบ่หมดครับ เกลือ หมุนเลยพี่น้อง หน่วยที่3ครับ <laughs> ไข่ต้ม โอ้อย่าว่าบ่เผ็ดด้วยพี่น้อง ขนาดตำบ่เผ็ดครับนี่ <laughs> ไข่ญี่ปุ่นครับหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง ไข่ต้มตีนไว้ พี่น้อง ปลา เผ็ดครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยเผ็ดแล้วบ่นี่ เหงื่อสั่นแล้วพี่น้อง โอ้ เผ็ดแล้วครับ นึกว่าบ่เผ็ด เห็นขาวแขลนที่พี่น้องเอ้ย เอาละเริ่มเล่นงานแล้วบัดนี้ ม่วนเลยพี่น้อง เผ็ด ไหวครับ เผ็ดครับพี่น้อง น้ำครับ บ่เหมิดครับพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่งครับ จานบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เผ็ด เผ็ดแสบปาก เอาละบัดนี้ เล่นงานแล้วครับ เล่นงานแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องมากินตำซั่วครับ โอ้ เผ็ดอย่างคักเลยบัดนี้ มันขึ้นทีหลังครับ จานบักใหญ่ครับ ตำซั่ว ข้าวปุ้น ขอขอบคุณกับคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตาม กดมากระดิ่งไว้ครับพี่น้อง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง เผ็ดแล้ว ลูกชายคนโตไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ